อันนี้เป็นรุ่นตัน5ครับยางบางเจี๊ยบเลย
และคันนี้ครับวิ่งเพื่อเลือก lane choice นะครับ วิ่งเพื่อเลือก lane choice นะครับ721ต้องไปให้เข้าเส้นนะครับ
วิ่งเพื่อเอา lane choice ครับ
709ครับ ที่สอง ไปชิงที่หนึ่งครับอันนี้ โอ้ย โอ้เดินเสียงดีมาก 11 293ครับ
11 293 275ในยางของวา ดู รุ่นยาง Valino
โอ้ยบนดีทั้งคู่
Track A ครับทองรักครับส่วน track B ครับ
มาดูดีครับว่าใครเป็นเจ้าของรถยาง
พันสปีด
Valino ออกแล้วคู่นี้ครับดีครับดีทั้งคู่ครับดีทั้งวีครับโอ้ยไปดีเหลือเกินครับดีทั้งคู่สวยงามจริงๆครับโอ้ยพันสปีดครับ 11.117 ครับแล้วก็ทองรักกาลาดครับรับที่สองครับโอ
พันส้ปีดรับลำดับหนึ่งครับ 11.117 ครับ
ย จบแล้วครับจบแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการมอบถ้วยนะครับและขอขอบคุณนะครับ
ในยางวาลิโน
ยาง Valino 08 RS ครับที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับสุดยอด